แนวคิดวิธีการทำงานในการวิเคราะห์ที่เราเรียกว่า Land Suitability Analysis คือการวิเคราะห์ ระดับความเหมาะสม ซึ่งมันจะต้องมีการความเหมาะสมเพื่อจุดๆๆด้วยนะ มันไม่สามารถทำแบบว่าวิเคราะห์ความเหมาะสมของพื้นที่ เฉยๆของเมืองนี้ มันจะต้องถามว่า ความเหมาะสมเอาไปทำอะไร อันนี้ก็จะเป็นหลักคิดของซึ่งจริงๆก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมาก หนึ่งก็คือเป็นเรื่องของการวิเคราะห์ความเหมาะสมที่จะออกมาเป็นค่าระดับนะเป็นเชิงปริมาณ คือออกมาเป็นค่าตัวเลข นะแล้วก็ มันก็จะมีว่าสำหรับ วัตถุประสงค์ใดวัตถุประสงค์หนึ่งซึ่งอันนี้จะต้องกำหนดขึ้นมา อยู่ในส่วนหนึ่งของโจทย์ ไม่ใช่วิเคราะห์หาแล้วมาดูว่าจะเอาไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง แล้วก็เป็นเรื่องของการหาตำแหน่งที่ตั้งของพื้นที่ แล้ววิธี คิดประเมินเนี่ยเราจะใช้หลักการ ที่เรียกว่าเป็นหลักการให้ค่าคะแนนและน้ำหนัก เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะ ทำการวิเคราะห์ มันจะมีขั้นตอน ก่อน นะก็คือหนึ่งจะต้อง กำหนดว่ามีเงื่อนไขอะไร เหมือนกับนะเราพูดถึงตัวแบบฝึกหัดเลยก็ได้ อย่างเช่นที่ไปฝังกลบขยะ มันจะมีเรื่องของ slope ของที่ดินความใกล้ความสัมพันธ์กับความเสี่ยงน้ำท่วมความเสี่ยงแผ่นดินไหว อยู่ใกล้ไกลถนนชุมชนหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของเงื่อนไข เสร็จแล้วเราต้องมาให้ ลำดับคะแนน ของเงื่อนไขนั้นๆนะคราวที่แล้วที่เราทำในดิจิทัลเทคโนโลยีเราไม่ได้ มีระดับคะแนนเราแค่บอกว่าเอาหรือไม่เอาอันนั้นเราเรียกว่าเป็น0เป็น1เป็น binary แต่ว่าถ้าเราจะวิเคราะห์จริงๆที่ละเอียดอ่อนเราคือจะต้องกำหนดระดับ ยกตัวอย่างนะสมมติว่าพื้นที่ของเราที่บอกว่ามี พื้นที่แผ่นดินไหว กับพื้นที่ที่แผ่นดินไม่อยู่ในเขตแผ่นดินไหว เรา จะเพิ่มความละเอียดอ่อนของการกำหนดลำดับของเงื่อนไขก็คือว่าถ้าตรงนี้เราให้ความเหมาะสมเท่ากับ1นะตอนนี้คือค่าความเหมาะสม คะแนนตรงนี้คือคะแนนความเหมาะสม ไม่ใช่คะแนนว่าแผ่นดินไหวมากแผ่นดินไหวน้อย นะ ทุกครั้งที่เราให้คะแนนเนี่ยจะเป็นค่าคะแนนความเหมาะสมเพราะฉะนั้นมันจะมากจะน้อยก็ถามว่ามันคือเหมาะสมมากเหมาะสมน้อยไม่ใช่บอกว่าแผ่นดินไหวมากแผ่นดินไหวน้อยหรือว่าน้ำท่วมมากน้ำท่วมน้อย มันจะต้องแปลงจากน้ำท่วมมากน้ำท่วมน้อยละมันต้องแปลงว่าถ้าน้ำท่วมมากมันถึงว่าเหมาะสมมากหรือเหมาะสมน้อย แล้วถ้าเราจะวิเคราะห์ละเอียดอ่อนที่เมื่อกี้บอกว่าเราปกติเราจะใช้ buffer ก็คือว่า เราจะบอกว่าถ้าตรงนี้เป็นแผ่นดินไหวคือเหมาะสมน้อยที่สุด แล้วก็ถ้าเลยออกมาระยะหนึ่งนี่เป็น buffer 1 เพราะว่าอันนี้คือเหมาะสมรองลงมาก็จะเป็น2เป็น3ไม่ใช่ดิเหมาะสมน้อยเหมาะสมดีขึ้นเหมาะสมมากขึ้น แล้วก็บอกว่าอันนี้คือสูงสุด5ปกติเราก็จะใช้ลำดับเนี่ยปกติเราก็จะใช้1ถึง5แต่ว่าบางทีมันก็1ถึง7ก็ได้หรือ1ถึง9ก็ได้ซึ่งจริงๆพวกเนี้ยการแบ่งลำดับหรือ1ถึง3ก็ยังได้เลย อันนี้อยู่ที่ มาตรวัดว่าเราจะวัดว่าจะมีแค่ น้อยปานกลางมากหรือน้อยที่สุดน้อยปานกลางมากมากที่สุด หรือว่าน้อยมากๆคือน้อยมากที่สุดแล้วก็น้อยที่สุดน้อยมาก น้อยนะก็เป็น9ขั้นได้แต่ว่าความถ้าเราแบ่งละเอียด9ขั้นปุ๊บเวลาเราประเมินเนี่ยบางทีมันจะประเมินยากแล้วว่าจะให้8หรือให้9นะมันต่างกันตรงไหนมันถึงจะเป็น8มันถึงจะเป็น9นะยิ่งการแบ่งค่าระดับถี่ มันก็คือข้อดีมันก็คือมันเซนซิทีฟมันละเอียดอ่อน คือต่อความผันแปรของตัวเงื่อนไขนะแต่ว่า มันจะ คนประเมินเนี่ยก็ต้องรู้ว่าจะประเมินได้ชัดเจนหรือไม่ชัดเจน นะ เพราะฉะนั้นปกติเราก็ใช้1ถึง5กันก็คือยิ่งห่างออกไปก็ยิ่งเหมาะสมมากจากพื้นที่แผ่นดินไหวของที่ทิ้งขยะเงี้ยอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของการกำหนดค่าคะแนน กับลำดับที่มันไปสัมพันธ์กับพื้นที่ที่เรากำหนดพื้นที่ได้ แล้วก็ไปประเมิน ก็คือเป็นการให้คะแนนตรงนี้ แล้วก็ถัดมาก็คือต้องให้น้ำหนัก คือตอนนี้นี่คือเงื่อนไขที่1แต่เรามีเงื่อนไขที่2 3 4 5เราก็ต้องมาเทียบกันว่าคือ1เนี่ยเราก็ให้ค่า1 2 3 4 5ไปนะคือค่าความเหมาะสมของแต่ละเรื่อง แต่นี่คือค่าคะแนน ตอนนี้ต้องมาเทียบน้ำหนักก็คือน้ำหนักเนี่ยจะเทียบระหว่าง เงื่อนไขต่างๆว่า ถ้ามันจะอยู่ใกล้แม่น้ำกับอยู่ใกล้ถนนสายหลัก กับอยู่ใกล้ชุมชนหรือว่าอยู่ใกล้แหล่งบริการสาธารณะสาธารณูปโภคสาธารณูปการอันไหนสำคัญมากสำคัญน้อยอันนี้ต้องมาให้น้ำหนักเทียบเคียงอันนี้เราเรียกว่าน้ำหนัก ก็คือถ้าบอกว่า เงื่อนไขที่1ถ้าเป็นตัวอย่างของแบบฝึกหัดก็จะเป็น น้ำท่วม สมมติว่าแผ่นดินไหว แล้วก็เป็นเรื่องของ land use เป็นเรื่องของ ชุมชนอันนี้ใช้ถนนเป็นตัววัด แล้วมีอะไร slope มี slope แล้วก็มี ประเภทดิน นะว่าดินมันซึมน้ำหรือไม่ซึมน้ำใช่ไหมที่เป็นที่ฝังกลบขยะ เนี่ย6เงื่อนไขอันไหนสำคัญที่สุด ปกติเวลาเราจะเทียบให้แบ่งคือเรียกว่ากระจายน้ำหนัก เราจะให้เต็มร้อยแล้วบอกว่าในเค้กก้อนหนึ่ง 100% จะให้ใครมากใครน้อย เราก็จะกระจายไอ้ 100% ไปให้สมมติเราบอกว่า ความ slope น่าจะมาก่อนคือ มันจะอยู่ที่ไหนก็ตามถ้ามัน slope มันชันก็ไม่ควรจะทำเราอาจจะบอกว่าอันนี้คือ 40% อันที่บอกว่าไม่น่าจะต่างกันก็บอกว่าให้ 10% 10% อันนี้ก็คือกระจายออกมาแล้วก็10 40 50 60 75ทีนี้50อะไรเงี้ย ก็เราก็กระจายน้ำหนักไปเพราะว่าน้ำหนักเนี่ย ต่อไปเวลาเราวิเคราะห์ อันนี้อธิบายว่าเนี่ยถ้าเรา แบ่ง ระดับค่าคะแนนถี่มันก็จะบอกว่าเอ๊ะตอนที่มันบอกว่า เหมาะสมปานกลางกับเหมาะสมปานกลางค่อนข้างสูงกับเหมาะสมปานกลางแบบต่ำเนี่ยมันต่างกันยังไง ก็ทำได้ถ้ามันมีความจำเป็นแล้วก็สามารถประเมินได้ แล้วก็การประเมิน พอเราให้ค่าคะแนนกับค่าน้ำหนักเสร็จปุ๊บเราจะคำนวณค่ารวมของความเหมาะสม โดยที่เอา ค่าคะแนนของเงื่อนไขนั้นคูณกับน้ำหนักของมัน เพราะเมื่อกี้ที่เราบอกว่ามีเงื่อนไขอยู่6เงื่อนไขเงื่อนไขแต่ละอันก็คือมีได้1ถึง3ใช่ไหม ได้1ถึง5ซึ่งแต่ละพื้นที่เนี่ยในพื้นที่เวลาเราซอยออกมาแบ่ง buffer แล้วนี่ได้1ได้2ได้3ได้4ได้5เงี้ย เราก็บอกว่านี่เงื่อนไข slope แบ่งออกมาเป็น4ชั้น4แบบ4ประเภท5ประเภท5ชั้น5คะแนน แล้วก็บอกว่านี่คูณ40เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คะแนนรวมก็จะเป็น40 80 120อะไรเงี้ยไป แล้วก็ อีกเงื่อนไขหนึ่งสมมติว่าห่างจากลำพื้นที่น้ำท่วม นะอันนี้น้ำท่วมให้1ขึ้นมาเป็น2ขึ้นมาเป็น5อะไรเงี้ย แล้วก็อันนี้บอกว่าน้ำท่วมให้10คะแนน ก็นี้ก็จะเป็น50 20 10 20 50แล้วตอนหลังเนี่ยเราเอาพวกนี้มาซ้อนกันมันก็จะตัด นะไอ้พื้นที่พวกนี้ก็จะตัดกันแล้วก็จะมีคะแนนของแต่ละเรื่อง มาซ้อนทับกันเราก็จะทำค่ารวมนะอันนี้คือค่า sum เราก็จะได้ว่าพื้นที่พอเรา ซ้อนกันเยอะๆมันก็จะเกิดพื้นที่ซอยลงไปละเอียดแล้วก็แต่ละอันก็จะมีค่า คะแนนรวม ที่ต่างกัน ค่าคะแนนรวมมันก็จะออกมาเป็น ค่าระดับความเหมาะสม ซึ่ง คะแนนรวมอาจจะบอกว่ามีความเป็นไปได้ว่าสูงสุดคือได้ 800 คะแนนต่ำสุดได้300คะแนน ใช่ไหมแล้วก็คำนวณออกมาแต่ละพื้นที่ก็อยู่ระหว่าง300ถึง800เนี่ยค่ารวม แล้วมันก็จะมาแบ่งว่าสมมติจะแบ่งเป็น3ชั้นก็คือมีมากปานกลางน้อย อันเนี้ยเราก็เป็นคนมาดูค่าสถิติแล้วเราก็จะบอกว่าจะแบ่งกี่ช่วง แล้วแต่ละช่วงจากค่าไหนถึงค่าไหนอันนี้เราก็จะต้องเป็นคน เหมือนกับเป็นคนพิจารณาที่จะ กำหนดช่วงชั้นของค่าคะแนน อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่าง ของผลการวิเคราะห์ค่าความเหมาะสมอันนี้เป็นเรื่องของการหาที่ พัฒนาเป็นสวนสาธารณะ สุดท้ายก็คือค่าคะแนนสูงสุดจะมีอยู่หลายหลายจุด นะ แล้วก็จะอันนี้ก็คือเป็นค่าคะแนนรวมของหลายๆเรื่องมารวมกัน แผนที่เราก็จะได้ออกมาเป็นอย่างนี้ก็คือเป็นลักษณะของ เฉดสีที่ไล่ลำดับ ขึ้นมา อันนี้ก็จะเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งของการวิเคราะห์ ค่าความเหมาะสม นะของหลายๆเรื่องซึ่งอย่างที่บอกว่ามันก็ต้องมีวัตถุประสงค์อยู่